Buck 110 มีดอเมริกันไอคอน ชื่อนี้มีความหมายครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า Buck 110 Series ต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมรู้จัก Buck 110 มาประมาณ 10 ปีแล้วครับ นับตั้งแต่ ThailandOutdoor เป็นตัวแทนจำหน่าย Buck ในประเทศไทยนะครับ แต่เพื่อนๆหลายคนนะครับที่ผมรู้จักเนี่ย เขารู้จัก Buck 110 มานานแล้วนะฮะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็น Buck นะฮะ110 โดยที่บางคนไม่ทราบว่านี่คือ Buck 110 นะฮะ ในหนังหลายเรื่องครับ หนังสมัยเก่านะครับ หรือแม้แต่หนังเรื่องที่เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่า Into the Wild นะฮะเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตสันโดษ ก็ มี Buck 110 เนี่ยเป็นมีดคู่ใจของเขา หรือแม้แต่หนังอนาคตครับหลายเรื่องก็จะพูดถึง มีด สมัยดึกดำบรรพ์นะฮะ ก็ Buck 110 นะฮะก็เป็นตัวแทนของมีดนะฮะ ความประทับใจของผมกับ Buck 110 เนี่ยมีหลายเรื่องครับ นะฮะ เริ่มแรกเลยความรู้สึกในการสัมผัส Buck 110 เนี่ย พอเราจับเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ หนักแน่นนะครับ เป็นมีดที่มีขนาดใหญ่ครับ เป็นมีดพับที่ ด้วยมือขนาดผมเนี่ยมือขนาดใหญ่เนี่ยพอกำมีด Buck 10 ไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าจะมีส่วนที่ออกมาข้างเนี่ยทั้งสองด้านเลยนะครับเป็นมีด พับขนาด full size นะครับใบมีดยาวประมาณ 4 นิ้ว ซึ่งถือว่า ใบยาวนะครับ โดยทั่วไปแล้ว มีดพับที่เหมาะสำหรับการพกพาเนี่ยจะอยู่ระหว่าง 3 ถึง 3.5 นิ้วนะครับ แต่การที่เราได้มีดที่มีความยาว 4 นิ้วเนี่ยก็หมายความว่าเราใช้ประโยชน์กับมันได้มากกว่านะครับ โครงสร้างของเขาครับ นะฮะที่มันมีน้ำหนักขนาดนี้เนี่ย เพราะโครงสร้างของเขา เป็นทองเหลืองทั้งหมดนะฮะ เป็นทองเหลืองนะครับทั้ง bolster ด้านหน้า ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ แล้วก็มีกลไกนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับเป็น lock back นะฮะ ใบมีดที่ Buck เลือกใช้คือ ใบมีดสแตนเลส steel 420 HC อบชุบโดย Paul Boss นะครับเป็นเหล็กที่ Buck มีความเชี่ยวชาญมานานนะฮะ การที่มีเหล็กที่ดีก็ต้องมีการอบชุบที่ดีด้วยนะครับ Buck ใช้การอบชุบของ Paul Boss ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นการอบชุบที่ได้มาตรฐานสูงมากนะฮะ ใบมีดของ 110 เนี่ยจะเป็นทรงที่เรียกว่า clip point นะครับ เป็นใบที่ไม่ได้กว้างมากครับ เริ่มแรกที่เขาดีไซน์เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับงานแร่แล้วก็ใช้งานในอเนกประสงค์นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะเป็น พอเป็น clip point เนี่ยสามารถที่จะเหมาะสำหรับงานแร่นะฮะแล้วทรงที่เป็นคลิปเนี่ยจะเป็นทรงที่เรียกว่าคล้ายๆกับทรงโบวี่ก็คือแนว fighter ได้ด้วยนะครับ ระบบล็อกนะฮะ Buck เป็นผู้คิดค้นระบบ lock back lock back สำคัญยังไงครับ lock back เนี่ยจะทำให้มีดพับ มีความแข็งแรง เกือบจะเท่ากับมีดใบตายนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ Buck เขาออกแบบ เจ้า lock back นี้ขึ้นมาเนี่ย ก็บริษัทมีดต่างๆก็ Copy ไปใช้ครับก็ถือว่า Buck เป็นผู้ที่คิดค้นระบบนี้ขึ้นมานะฮะ ตัวใบมีดครับ เขาเจียใบมาเป็นแบบ hollow นะฮะถ้าเกิดว่าใครมีหรือมีโอกาสสัมผัสเนี่ยลองมาจับดูที่ใบครับลูบลงเนี่ย จะรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันวาลเข้าไปนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่า ไม่ว่าคุณลับไปกี่ครั้งนะครับ ใบมีดก็ยังคมอยู่นะครับแล้วการเฉือนการสไลด์การแล่เนี่ย ทำได้ดีกว่ามีดที่ไม่ใช่ hollow นะฮะตัวนี้ อันบัคเขาเน้นการใช้งานจริงๆนะครับ ในส่วนของตัวด้ามครับ ตัวด้ามจะเห็นว่าจะมีส่วนที่เป็นไม้เนี่ยเป็นประกับสองข้างนะครับ ตัวนี้ทำจากไม้อีโบนี่ สีของไม้อีโบนี่เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยบัคใช้ไม้หลายชนิดครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย ก็บัคเลือกใช้ไม้อีโบนี่ ไม้อีโบนี่ เป็นไม้ที่มีความแข็งมากแข็งเนื้อแน่นมีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่า มันจะอยู่คู่กับตัว Buck 110เนี่ยได้ตลอดชั่วชีวิตของมันเลยนะครับ110ครับออกแบบมาให้ ไม่ต้องมีการประกอบไม่ต้องมีการรื้อนะครับจะรื้อก็ได้ครับก็คือตอกหมุดไอ้ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยออกจากนั้นก็ค่อยๆไล่ออกนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้เนี่ยจะพบว่าการดูแลมันอย่างดีเนี่ยหยอดน้ำมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ใบมีดไม่มีการคลอนนะฮะ ใช้ไปกี่ปีก็ไม่มีอาการเบรกเพให้เห็นนะครับ solid แน่นหนาทุกจุดนะครับ เรียกว่า มันเป็นมีดที่ไม่ต้องการการดูแลรักษาแทบจะไม่ต้องดูแลรักษาเลยเพียงแค่หยอดน้ำมันเช็ดให้แห้งเก็บในที่แห้ง มันก็อยู่กับเราได้ตลอดแล้วนะครับตัว ตัวด้ามเนี่ยที่เป็นทองเหลืองเนี่ย มันก็ไม่ขึ้นสนิมครับ หลายเล่มที่ผมเจอเนี่ย สภาพตรงนี้เนี่ยจะเยินนะฮะสีดำคล้ำนะครับเพียงแค่ลงครีมขัดโลหะปัดเงาฮะก็สวยเหมือนใหม่เลยนะฮะตัวนี้เป็นมีดที่สามารถที่จะสืบทอด จากรุ่นสู่รุ่นนะครับเป็นมีดที่เรียกว่า เป็นมีดที่มีทั้งเสน่ห์และก็คุณค่าในตัวนะ นี่คือลักษณะต่างๆของมีด Buck 110 Folding Hunter นะครับ เล่มถัดไปครับ ก็จะเป็นลักษณะ 110 เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเขาทำร่องนิ้วมาให้ด้วยนะครับ หลายๆคนก็ชอบครับเพราะว่าการจับเนี่ยจะให้ความกระชับมือนิดนึงนะครับ นักสะสมก็เวลาสะสมก็จะสะสมทั้งคู่เลย2เล่มเนี่ยถือว่าเป็น มีดอเมริกันคลาสสิกนะครับ ตัวใบครับนะฮะอย่างที่บอกว่าการเปิดปิดเนี่ยเป็นการเปิดปิดด้วย ใช้เล็บจิกขึ้นมานะครับตัวนี้ จิกนะครับการปิดนะครับปิด2มือนะครับเป็นมีดที่ผมบอกว่าเปิดปิดช้าครับแต่ว่าการใช้มีดมันไม่ต้องรีบ นะครับโดยเฉพาะมีดคลาสสิกเนี่ยเราก็ค่อยๆใช้นะครับ ตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกที่ ใกล้เคียงกันนะครับสองคู่นี้ ก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าใครชอบแบบไหนนะครับ จากที่บัคเนี่ย เขาขายมีด 110 มาหลายสิบปีนะครับประวัติย้อนไปถึงปี 1968 นะฮะปัจจุบันก็ 57 ปีนะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ย ผู้ใช้มีด Buck 110 เนี่ย เขาก็ชอบเอา Buck 110 เนี่ยไป modify นะครับไป customize มั่งเปลี่ยนไม้มั่งทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็มี ก่อนหน้านี้ก็มีการเปลี่ยนของมันเนี่ยให้เจ้า Buck เนี่ย มันเป็นมีด auto นะครับลักษณะนี้ นะครับ ทาง Buck ก็เลยเห็นว่าแหมคนเขาเอาไปเล่นกันเยอะจังเลย Buck ก็เลยทำมีด auto ขึ้นมานะครับเป็นมีดรุ่นนี้ซึ่งเล่มนี้นี่ออกมา ก็ประมาณสัก 4-5 ปีแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นมีด auto ที่ผมบอกเรียกได้ว่า มันไม่เหมือนกับมีด auto เล่มอื่น นะครับ นะ เพราะว่า มันไม่ต้องมีจุดอะไรที่ต้อง maintenance หรือดูแลรักษาเลย เช่นเดียวกันกับ Buck 110 ทุกอย่างนะ กลไกของเขาเนี่ยฮะ บึกบักมากเลย นะครับให้เสียงที่เวลาเปิดออกมาเนี่ยหนักแน่นนะครับคุณเปิดมาเนี่ยเพื่อนต้องหันมามองฮะตัวนี้ แล้วการเก็บของเขาเนี่ยนะฮะตอนเก็บเข้าไปเนี่ย จะมีความเป็นสปริงนิดนึงนะ นี่คือระบบล็อกของเขานะครับ ผมลืมพูดระบบล็อกตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยนะฮะ คือมีดที่มีลักษณะอย่างเงี้ยฮะ หมายความว่ามันจะไม่กางในกระเป๋าครับ เนี่ยตัวนี้ Buck เนี่ยทำกลไกตรงนี้ดีมากนะครับเป็นมีดที่มีความปลอดภัยมากๆเลยนะฮะ คือตอนเก็บเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าไอ้เจ้าใบเนี่ยมันจะเปิดได้ง่ายๆนะเปิดยากมากนะครับ ตัวออโต้ตัวนี้นะครับก็ยังคงลักษณะเดิมเป๊ะเลยครับวัสดุเหมือนเดิม นะครับ เพิ่มขึ้นมาเพียงแค่กลไก ของการเป็นมีดออโต้อยู่แค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นครับ Buck เขาก็ เปลี่ยนผู้บริหาร พอ Buck เปลี่ยนผู้บริหารเนี่ยเราเห็นว่า มันมี Buck รุ่นใหม่ๆนะครับออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือนะครับตัวนี้ Buck 110 Elite นะครับ Elite ตัวนี้เนี่ยมันอัปเกรดอะไรบ้างอัปเกรดประกับเป็น G10 นะครับเป็นวัสดุสมัยใหม่นะครับ น้ำหนักเบาแข็งแรงนะฮะ ให้ความรู้สึกในการจับที่ดีเยี่ยมนะครับจับได้แม้กระทั่งมือเรามันๆเนี่ยฮะเปื้อนน้ำมันเนี่ยจับมันก็ยังลื่นมันก็ยังแบบ มีกริปให้จับอยู่ไม่ลื่นนะครับ กลไกก็ทำได้ดีครับ เราเรียกได้ว่าเราไม่เห็นกลไกของมีดออโต้ที่อยู่ใน Buck 110 เลยครับมันจะเนียนเรียบไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งแตกต่างจากการนำ Buck 110 มา modify อันนี้ทำมาจากโรงงานเลยยังไงก็ดีกว่านะครับเพราะเขาดีไซน์มานะฮะ ตัวใบมีดครับอัปเกรดจาก 420HC เป็น S30V นะฮะตัวนี้เรียกว่าตัวท็อปเลยนะฮะตัว booster ก็ทำด้วยวัสดุพิเศษนะฮะมีความสวยงามนะครับแค่ขัดเนี่ยเงาวับสวยแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม นะ ก็ยังคงคุณค่าลักษณะไม่เปลี่ยนแปลงของ Buck 110 ครับ นะฮะ ให้ความรู้สึกที่ดีมากครับเล่มนี้นะฮะเล่มนี้ก็มาพร้อมกับ2หนังนะฮะพวกนี้มาพร้อมกับ2หนังหมดเลยนะครับผม นะครับ ในซีรีส์ของ Buck 110 นะครับ ก็จะมี ตัวนี้ครับ เป็น ตัวนี้ออกมาประมาณสัก3ปีแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์110 ที่เอาใจคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะนะครับ เป็นมีดที่มีความบางนะฮะเมื่อเทียบกับ original เนี่ยนะฮะจะเห็นว่า มันมีความหนาเนี่ย แทบจะครึ่งหนึ่งเลยฮะ ประมาณสัก2ใน3ของ Buck 110 รุ่น original นะครับ วัสดุเป็นวัสดุรุ่นใหม่ครับเป็น G10 นะฮะ Slim Pro คำว่า Pro เนี่ยมาพร้อมกับเหล็ก S30V นะครับ ก็ S30V เนี่ย ก็เป็นเหล็ก ถือว่า High Grade ของทางฝั่งอเมริกานะฮะ ความหนาของใบมีดครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ความหนาของใบมีดนะครับเท่ากันนะครับเท่ากัน โปรไฟล์ลักษณะของใบนะครับ ต่างกันเล็กน้อยนะครับ ของ original นี่เขาจะเป็นลักษณะของคลิปนะครับแต่ของ ตัว Slim Pro เนี่ยตัวคลิปเนี่ยจะไม่มีคลิปละจะแทบไม่เรียกว่าเป็น drop point ดีกว่านะฮะ มิติเนี่ย มือเท่าเทียมกันเลยนะครับความยาวด้ามเท่าเทียมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูของความบางของมันนะฮะ ความบางของมันมาพร้อมกับอะไรบ้างนะ พอมีความบางเนี่ยมันก็สามารถที่จะมีคลิปสำหรับเหน็บกระเป๋าได้นะครับ ตัวคลิปของเขาเนี่ยคือผมเห็นมีดมาเยอะ แล้วก็ของ Buck เนี่ยมีความพิเศษคือว่า ตัวคลิปของเขาเป็นคลิปที่แบบขนาดใหญ่ครับ คือถ้าเกิดใครใช้มีดบ่อยๆเนี่ย จะพบว่ามีดบางเล่มเนี่ยตัวคลิปมันจะมีความอ่อนตัวนะฮะ แต่ของ Buck เนี่ยผมคิดว่ามันคงอยู่ชั่วชีวิตของมันนะฮะ คือคลิปเขาออกแบบมาได้แข็งแรงมากแล้วก็เป็นคลิปสูงเวลาเราพกกับกระเป๋าเนี่ยก็คือ มีดเนี่ยหายไปเลย เนียนเรียบหายไปเลยครับเหมือนไม่ได้พกอะไรนะฮะแล้วก็มีตราโลโก้ของ Buck นะ ฮะแค่พกแล้วก็คนเห็นก็รู้แล้วอ๋อนี่ พกมีด Buck พกมีด Buck นะครับ หมายความว่า คนคนนั้นเนี่ย พกมีดคือ มี taste มีรสนิยมในการเลือกใช้มีดเนี่ย นะฮะ นะครับ ตัวนี้ครับการเปิดใบนะครับเขาก็จะเพิ่มจากที่ต้องใช้เล็บจิกนะฮะเขาก็ใช้ตัว thumb stud ตัวนี้นะครับ มีด Buck ใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะฮะ พอเป็น lock back นะครับ มีตัว thumb stud เนี่ยก็เปิดได้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาเพราะว่าเขาให้มาสองฝั่งเลยนะฮะวัสดุตัวนี้ของเขาเป็นตัวนี้เป็น Micarta ฮะแต่ว่าเป็น Micarta ที่แบบว่า เป็นพื้นผิวที่แบบ ฝืดมากนะฮะ ผมว่ามันพอเราใช้มีดที่มันมีความบางระดับนี้เนี่ย พกไปแล้วเนี่ยเนียนเรียบนะฮะโปรไฟล์มองไม่เห็นเลย low profile มันจะต้องให้สัมผัสที่เวลาเราจับเนี่ยจะต้องจับและกระชับด้วยนะครับ ซึ่งเจ้านี้เนี่ย บอกเลยว่าให้ความรู้สึกจับที่กระชับมากๆถึงแม้ความรู้สึกในการจับจะไม่ เต็มไม้เต็มมือเหมือน original แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ก็เป็นมีดที่ผมเลือกใช้ในการพกใช้บ่อยๆเลยนะฮะ นะครับ ก็เขาก็จะมีอยู่2สีครับตัวนี้นะฮะ น้ำหนักเนี่ย เบามากๆเลยนะครับ ตัว body ของเขามันคือ G10 เลยตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น G10 แล้วก็ในปีล่าสุดครับผม Buck 110 เขาก็ออกซีรีส์ใหม่มาครับ อัปเกรดเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ ตัวนี้คือ Slim Pro TRX นะฮะ TRX เนี่ยมันมีการอัปเกรดนะครับ ตัวใบมีดนะครับ ตัวน็อตตัวนี้ฮะ เขาสามารถที่จะ หมุนออกมาได้ หมุนออกมา maintenance ได้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยรุ่นเดิมเนี่ยจะไม่มีครับ ออกแบบมาที่คุณไม่ต้องแกะนะครับ แต่เล่มนี้ ออกแบบมาให้แกะได้นะ แล้วก็ตัว thumb stud ตัวนี้เขาเป็นสีดำนะครับ เป็นวัสดุที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ เขาออกแบบมาเนี่ยก็จะมีสีแบบนี้ด้วย คือเอาใจคนรุ่นใหม่นะครับ เล่มนี้ก็สีสวยมากครับ เวลาไปใช้งานเนี่ย สมมุติว่าวางอยู่ในเต็นท์นะครับ วางอยู่ที่เป้เนี่ยสามารถจะเห็นได้ชัดมากนะฮะ ก็นี่แหละครับจุดเด่นนะครับ แล้วก็ความประทับใจนะครับของผมที่มีกับ Buck 110 ผมเชื่อว่าคุณมาที่ร้านนะครับ มาลองสัมผัส ผมเชื่อว่าคุณจะได้มีด 110 กลับไป 1 เล่ม แน่นอนครับผม